ดังคำโบราณท่านว่าเอาไว้ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน เพราะมันจะจนใจเอง และทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นเช่นนั้นอยู่ เพราะมนุษย์โลกเราสมัยนี้ แม้จะกินข้าวหม้อเดียวกัน หรือแม้แต่จะคลานตามกันออกมาจากแห่งเดียวกัน ก็ยังฆ่ากันได้ ครับ แล้วนับประสาอะไรกับลูกจ้างหรือคนใช้ ที่เราเก็บมาเลี้ยง ให้ทั้งเงินทองและอาหาร แต่เม็ดข้าวที่เราให้กินเข้าไปนั้นกลับไม่มีอย่าง มันยังหันมาลอบกัดด้วยการชี้ทางให้โจรมายกเขาบ้าง ปล้นนายจ้างบ้าง หรือหนักๆเข้า ก็สังหารเสียเลย บ้างก็มีให้เห็นอยู่บ่อยๆในเมืองไทยในยุคนี้ และนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่เกิดขึ้นมาในลักษณะใกล้เคียงกัน เสี่ยใหญ่คนหนึ่ง สงสารเด็กกำพร้า ไม่มีหัวนอนปลายเท้าผู้หนึ่ง จึงคอยให้เงินทองใช้ และเลี้ยงเสมือนลูกน้อง แต่ไอ้หนูน้อยยังสารเลว ร่วมมือกับพวกสังหารเสี่ยใหญ่ผู้นั้นเสียจนตาย แล้วปลดทรัพย์สินไปจนเกลี้ยง เยี่ยงงูเห่าในอกชาวนา กว่าจะสำนึกได้ ตำรวจก็ตามเจอตัว แล้วรวบเข้าสั่งเตเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ครับ เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ใกล้กับเมืองหลวงกรุงเทพมหานคร ห่างไปเพียง สองร้อย กิโลเมตรเศษ ที่อ่างทองนี้เอง เราจึงอยากจะฝากเตือนท่านผู้ฟังเอาไว้เป็นอุทาหรณ์อีกเรื่องหนึ่งว่า ไอ้เชื่อโบราณมาก ระวังจะบานบุรี แต่ถ้าเชื่อไว้บ้างก็คงจะดีนะครับท่าน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามพร้อมกันที่นี่ วันนั้นเป็นวันอาทิตย์ วันหยุดสุดสัปดาห์เช่นนี้ จะมีอะไรดีไปกว่าการเที่ยวเตร่ ยิ่งถ้าเป็นคนหนุ่มๆด้วยแล้วก็ พูดได้คำเดียวว่ามัน และนี่ก็เช่นกัน นายสมบัติ หรือจู หรือที่รู้จักกันในนามของเสี่ยจู เสี่ยหนุ่มวัย สามสิบเอ็ด ปี เจ้าของร้านทองแห่งหนึ่ง ในตลาดอำเภอไชโย และมีฐานะเป็นข้าหบดีคนหนึ่งของเมืองอ่างทอง เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนอ่างทอง และอำเภอไชโยว่า เสี่ยจูนั้น เป็นเสี่ยหนุ่มรูปหล่อ เคยมีเมียมาแล้วคนหนึ่ง แต่ได้หย่าขาดกันแล้ว และมีลูกติดมาด้วยกันสามคน พูดง่ายๆก็คือ เสี่ยจู เสี่ยหนุ่มหล่อแห่งอำเภอไชโยยังโสด แม้ว่าจะไม่โสดนัก แต่ไอ้ความร่ำรวยในทรัพย์สมบัติที่เป็นถึงเจ้าของร้านทอง ก็แน่นอนเหลือเกิน ที่เสี่ยหนุ่มจะต้องเป็นพ่อไม้เนื้อหอมสำหรับสาวๆในเมืองอ่างทองด้วย สาวแก่แม่ไม้ทั้งวัยสรุ่นและวัยสะดึก ต่างก็ฝันเพ้อละเมอหา อยากที่จะมาเป็นคู่ตุนางานของเสี่ยหนุ่ม หมายตำแหน่งเถ้าแก่เนี้ยกันทั้งสิ้น แต่ฝีมือระดับเสี่ยแล้ว เป็นชายฉกรรจ์มาตั้งสามสิบกว่าหน้าฝน มีหรือจะมาตกหลุมพรางตื้นๆของเหล่าสาวๆเหล่านั้น ดังนั้น บรรดาสาวอ้อๆที่ทยอยกันผ่านเข้ามาในชีวิตของเสี่ยหนุ่ม จึงเปรียบเสมือนกับรถเมล์ที่วิ่งผ่านป้าย คือผ่านไปเรื่อยๆ คันนั้นผ่านมา คันนี้ผ่านไป มีแต่ป้ายรถเมล์เท่านั้นที่ยืนทื่ออยู่ไม่เอากับใครจริงเสียที ชาวบ้านชาวเมืองอ่างทองต่างก็รู้กันดีอยู่ว่า เสี่ยหนุ่มรูปหล่อไม่เอาใครจริงหรอก แต่ก็มักจะเห็นตุ๊กตาสาวน่ารัก นั่งคู่เปลี่ยนหน้าอยู่หน้ารถมาสด้าแปดศูนย์แปด สีเขียว หมายเลขทะเบียนกไก่ศูนย์สี่เก้าหกสิงห์บุรี กับเสี่ยจูอยู่เสมอ และวันนี้ก็เช่นกัน วันหยุดวันอาทิตย์อย่างนี้ จะมีอะไรที่น่าอภิรมย์ไปกว่าการพาแฟนสาวรายล่าสุดเที่ยวมันถึงจะสะใจคนหนุ่มตลอดทั้งวันนั้นเสี่ยจูออกจากบ้านซึ่งเป็นร้านขายทองที่อำเภอไชโยก็ควบเก๋งคู่ใจคันวาวับไปรับอ้อสาวรายล่าสุดซึ่งก็ทราบกันดีว่า เป็นนักศึกษาสาวสวยคนหนึ่งในวิทยาลัยแห่งหนึ่งของจังหวัดอ่างทอง ไม่ต้องอธิบายว่าทั้งคู่ไปทำอะไรกันบ้างในวันหยุดนั้น เอาเป็นว่าหลังจากที่ตะวันใกล้จะคล้อยย้อยต่ำลงดินเสี่ยจูก็พาแฟนสาวกลับไปส่งยังบ้านพักในจังหวัดอ่างทองตามเดิม จากนั้นเสี่ยหนุ่มเจ้าของร้านทองก็ตีรถพืชมุ่งเข้าสู่อำเภอเมืองข้ามสะพานข้ามแม่น้ำ เลยเข้าไปจอดสนิทอยู่ที่บ่อนมวยตู้แห่งหนึ่ง กลางอำเภอเมืองนั่นแหละจากนั้น เสี่ยจูนั้น นอกจากหญิงสาวอ้อๆแล้ว ยังพิสมัยการเล่นพนันมวยตู้เป็นชีวิตจิตใจ ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์และทุกวันที่มีมวยตู้ทั้งยุคพัฒนาและไม่พัฒนาเสี่ยจูเป็นต้องขนเงินมาเล่นพนันมวยทุกครั้งไปและที่บ่อนมวยตู้กลางเมืองอ่างทองนี้เองทำให้เสี่ยจูได้พบกับนายวิษณุเด็กหนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดปีซึ่งเสี่ยหนุ่มสงสารและให้การอุปการะอยู่เนืองๆไอ้หนูวิษณุนั้น แม่ถูกรถชนตาย พ่อก็ทิ้งไม่ยอมดูแล เสี่ยจูเห็นว่าเป็นคนอำเภอไชโยเหมือนกัน ประกอบกับเป็นคนใจบุญขี้สงสารคนเป็นทุนอยู่แล้วเสี่ยใหญ่จะเอาตัวไอ้หนู ไปฝากทำงานเป็นมาร์เกอร์บิลเลียดอยู่ที่โรงบิลเลียดในอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองและทุกครั้งที่เสี่ยจูเจอหน้าไอ้หนูวิษณุก็จะเรียกมาให้เงินใช้บ้างถามสารทุกข์สุขดิบบ้างตามเรื่องตามราวเรียกได้ว่าเสี่ยจูเลี้ยงไอ้หนูวิษณุไว้เป็นลูกน้องก็ว่าได้ วันนี้ก็เช่นกันเมื่อเสี่ยจูเห็นไอ้หนูวิษณุ ก็เรียกเข้ามาหาทันทีเมื่อทราบว่าไอ้หนูมาเล่นมวยตู้ที่อำเภอเมืองด้วยก็ดีใจแถมควักเงินให้ไอ้หนูเล่นด้วยซ้ำไปจนกระทั่งมวยตู้เลิกเป็นเวลาเกือบจะสามทุ่มเข้าไปแล้วเสี่ยหนุ่มก็จะกลับบ้านที่อำเภอไชโยแต่ด้วยความใจบุญและเป็นห่วง เสี่ยจูจึงเรียกให้นายวิษณุ ไอ้หนูใน control กลับเสียด้วยกันแต่แทนที่นายวิษณุจะรีบมาขึ้นรถกลับยึกยักอยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งได้เสี่ยจูเฉลียวใจสักนิดหนึ่ง เหตุการณ์ร้ายแรงที่สุดในชีวิตของเสี่ย ก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นายวิษณุ ได้แนะนำให้เสี่ยจูรู้จักกับเพื่อนเขาอีกคนหนึ่ง ชื่อว่านายอนุชิตหรือเต็ก อายุอานามก็ไล่เลี่ยกันคือสิบเก้าปีเป็นนักศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งในเมืองอ่างทองหลังจากได้พูดคุยกันอยู่เป็นเวลาอันสมควรเสี่ยจูก็ขอตัวหมายจะกลับบ้านไปยังอำเภอไชโยดังนั้นก็เข้าล็อกพอดีเพราะทั้งสองก็ทำทีต้องการจะเข้าอำเภอไชโยด้วยเหมือนกัน ดังนั้นนายวิษณุ จึงออกอุบายว่าจะให้นายอนุชิตโดยสารไปด้วยกับเสี่ยจูส่วนตัวเองจะขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีขาวไม่มีหมายเลขทะเบียนซึ่งเป็นรถของนายอนุชิตตามไปด้วยทีหลังเสี่ยจูนั้นไม่เคยคิดว่าเด็กที่ตนเองปั้นมากับมือจะวางแผนการร้ายอะไรกับตนไว้บ้าง จึงเอออเห็นดีด้วยพร้อมกับขึ้นรถและขับออกมาจากอำเภอเมืองอ่างทองทันทีตกลงในคืนวันนี้ก็มีนายอนุชิตนั่งมาในตอนหน้าของรถเสี่ยจูแทนบรรดาตุ๊กตาหน้ารถที่น่ารักทั้งหลาย และนายวิษณุเด็กใน control ของเสี่ยจูก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามท้ายมารถวิ่งออกจากอำเภอเมืองอ่างทองเลี้ยวซ้ายเข้าสายเอเชียอีกสิบห้ากิโลเมตรจะถึงแยกทางเข้าเขตอำเภอไชโย สองข้างทางทั้งเปลี่ยวและมืดสนิท นานๆจึงจะมีรถวิ่งสวนทางมาคันหนึ่งเสี่ยจูพูดคุยกับนายอนุชิตไปเกือบตลอดเส้นทาง โดยเสี่ยจูได้งัดเอาปืนจุดสองสองออโตเมติกคู่ใจ ออกมาวางไว้บนตักขณะขับรถด้วยเพื่อความอุ่นใจและเป็นพฤติกรรมธรรมดาของบรรดาคนมีสตางค์ในพศนี้รถแล่นมาถึงบริเวณหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยหก บนถนนสายเอเชีย ตำบลตลาดกรวดอำเภอเมืองอ่างทอง กำลังจะเข้าเขตอำเภอไชโยพอดีเสียงแตรรถของนายวิษณุที่ขี่ตามมาก็ดังขึ้นเป็นสัญญาณเรียกให้หยุดรถก่อนจักรยานยนต์ยามาฮ่าที่ถูกตกแต่งมาอย่างดีสำหรับใช้ความเร็ว ก็ค่อยๆจอดประกบทางด้านขวาของคนขับเสี่ยจูจอดรถแต่เท้ายังแตะคลัตช์ และมือยังอยู่ที่กระปุกเกียร์พร้อมที่จะเคลื่อนออกทันทีแต่ช้าเกินไปเสียแล้ว ทันทีที่กระจกรถถูกเสี่ยหมุนเลื่อนลงจนสุดเสียงพิฆาตก็อุบัติขึ้นไอ้จูตายซะเถอะพร้อมกับเสียงปืนในมือของนายวิษณุจุดสามสองเริ่มทำงาน เปรี้ยงกระสุนพุ่งเข้าจ่อที่ใบหน้าทันทีร่างของเสี่ยหนุ่มกระเด็นตามแรงและสปริงกลับมาตามแรงดีดกลับของเบาะรถ มือขวาของเสี่ยขวาปืนอยู่ที่บนตักแต่งานนี้ เขาได้เตรียมกันมาอย่างดีล่วงหน้าแล้ว ดังนั้น ทันทีที่เสี่ยจูถูกโจมตีนายอนุชิตที่นั่งอยู่ในรถด้วย ก็กระโดดตะครุบปืนจุดสองสองของเสี่ยไว้ได้ทันทีพร้อมกับขยับร่างถอยออกมาติดประตู แล้วก็เหนี่ยวไกทันที เปรี้ยง เสียงปืนดังขึ้นห้านัดติดต่อกันเป็นระยะระยะ กลิ่นฟอสฟอรัสและกลิ่นคลาวคละคลุ้งตลบกลบกลิ่น air condition ไปหมด และเมื่อควันเริ่มจางสิ่งแรกที่ทั้งสองวายร้ายได้เห็นก็คือ ภาพของเสี่ยจูเสี่ยหนุ่มเจ้าของร้านทองนอนฟุบจมกองเลือดอยู่คาพวงมาลัยรถเวลาไม่มีมากนักก่อนที่ใครจะมาเห็นหรือรถทัวร์รถบรรทุกผ่านมาพบเข้า ทั้งสองวายร้าย ต่างก็เข้าถึงร่างของเสี่ยจูเป็นการใหญ่สร้อยคอทองคำหนักสองบาทแหวนเพชรล้อมเพชรเงินสดอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทและปืนจุดสองสองคู่ชีพของเสี่ย ถูกรีดออกไปจากตัวแต่ยังไม่ทันที่คนร้ายมันจะปลดนาฬิกาโรเล็กแบบสามกษัตริย์สร้อยข้อมือทองคำหนักสองบาท แสงไฟจากรถทัวร์และบรรดารถบรรทุกก็เริ่มปรากฏร่างอันไร้วิญญาณของเสี่ยร้านทองจึงถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจพบในเวลาต่อมา พันตำรวจเอกกมล นุมารัตน์ผู้กำกับการพันตำรวจโทเสมอธาราเขตสารวัตรใหญ่ พันตำรวจตรีทวีสุขจันงามสารวัตรปราบปรามร้อยตำรวจเอกมานิตแก้ววงสารวัตรสอบสวน ร้อยตำรวจตรีชัยวินเสมาทองนายร้อยเวรจึงรีบรุดไปตรวจสอบอย่างที่เกิดเหตุพบว่านายสมบัติหรือเสี่ยจูเสี่ยหนุ่มเจ้าของร้านทองแห่งอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองถูกคนร้ายระดมยิงเข้าที่กลางศีรษะหนึ่งแห่ง ท้องน้อยหนึ่งแห่งข้อมือซ้ายหนึ่งแห่งใบหน้าทางด้านขวาหนึ่งแห่ง ท้ายทอยหนึ่งแห่งและที่ก้านคอทะลุหลังอีกหนึ่งแห่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มทำการสอบสวนทันที โดยได้ทราบว่ามีคนเห็นผู้ตายคุยอยู่กับนายวิษณุและนายอนุชิตนักศึกษาแผนกช่างยนต์ชั้นปีที่สามของวิทยาลัยมีชื่อแห่งเมืองอ่างทอง วันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เดินทางไปยังวิทยาลัยแห่งนั้น พร้อมกับเข้าพบอาจารย์ใหญ่และขอตัวนักศึกษาทั้งสองมาทำการสอบสวนปรากฏว่า ได้มาแต่ตัวนายวิษณุเพียงคนเดียว นายวิษณุนั้นทีแรกให้การปฏิเสธว่า ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยแต่ต่อมาพอเจอตำรวจสอบหนักเข้าเรื่อยๆก็คายความจริงออกมาว่าได้ร่วมมือกับนายอนุชิตทำการปล้นและสังหารนายสมบัติหรือเสี่ยจูจริงโดยที่ทำไปก็เพราะเห็นว่าเสี่ยจูเป็นคนร่ำรวยมากพกเงินไปไหนมาไหนทีละเป็นฟ่อนมีเครื่องประดับติดตัวมากมายซ้ำเป็นคนชอบเที่ยวไปไหนมาไหนคนเดียวเสมอประกอบกับรู้จักเป็นการส่วนตัวมาก่อนจึงเป็นการง่ายที่จะปล้นเสี่ยจู นายวิษณุได้เปิดเผยต่อไปอีกว่าทีแรกไม่คิดว่าจะสังหารแต่เสี่ยจูทำท่าจะสู้เลยต้องฆ่าให้ตาย นายวิษณุเล่าว่าเสี่ยจูนั้น มาจีบทั้งนักเรียนนักศึกษา และอาจารย์ที่วิทยาลัยของตนบ่อยๆเลยรู้ดีว่าวันไหนจะมารับใครบ้างส่วนนายอนุชิตนั้นต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถที่จะติดตามจับกลุ่มได้ที่บ้านในตำบลจระเข้ล้อมอำเภอไชโยนั่นเองโดยนายอนุชิต ได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่า ตนเองไม่ได้หนีไปไหนและไม่ยอมรับว่าร่วมงานในครั้งนี้ด้วยแต่นายวิษณุยืนยันว่านายอนุชิตเป็นคนที่อยู่ในรถและก็ยิงเสี่ยจูด้วยและนายอนุชิตก็เดือดร้อนเรื่องเป็นหนี้เพราะติดการพนัน และเป็นคนชอบมั่วผู้หญิงด้วยไม่ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่ที่แน่ๆสองหนุ่มมีหวังเข้าสั่งเตแน่นอน และขณะนี้นายวิษณุได้พาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเอาทรัพย์สินคืนที่บ้านของนายอนุชิตปรากฏว่า ข้าวของอยู่ครบหมดยกเว้นเงินสดซึ่งเหลือเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นสำหรับทางด้านญาติของนายสมบัติหรือเสี่ยจูเจ้าของร้านทองนั่นก็คือนายเลี้ยวและนางซิมพ่อและแม่ของเสี่ยจูนั้นได้เปิดเผยว่าเรื่องนี้ยกให้เป็นเรื่องของตำรวจไปแล้ว ขออย่าให้มีอะไรกันอีกเลยอาตีเองเป็นลูกชายคนเดียวในจำนวนสามคน และไอ้เรื่องเจ้าชู้ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ไอ้ที่มาถูกยิงตายนี้ก็เพราะคนบ้านใกล้กันแท้ๆคนเคยเห็นหน้ากันแท้ๆสามติก็เคยช่วยเหลือหางานหาการให้ทำมันยังทำได้ลงคอเลวจริงๆผมเองเป็นเจ้าของร้านทองซึ่งก็เป็นอีกร้านหนึ่งในตลาดอำเภอไชโย ลูกชายเป็นเจ้าของร้านอีกร้านหนึ่งตอนนี้เรื่องมันจบไปแล้วก็อยากให้มันจบกันไปที่ว่าญาติของฝ่ายมือปืนจะไปวิ่งเต้นล้มคดีกับใครนั้นก็ช่าง ว่าไม่สนญาติผมก็เป็นนายตำรวจใหญ่อยู่ในกรุงเทพเหมือนกันตอนนี้รอแต่เอาของลูกชายคืนเท่านั้น หัวก็พอใจแล้ว ครับสำหรับเรื่องนี้ก็เห็นทีจะจบให้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจเท่านั้นว่าอย่าไว้ใจใครง่ายๆเพราะทางตำรวจก็สรุปสำนวนไปแล้วว่า เป็นการฆ่าเพื่อประสงค์ต่อทรัพย์เท่านั้น ไม่มีเบื้องหลังอื่นเข้ามาแทรกแซง ก็เป็นอันว่าเกมไปละครับสำหรับเรื่องนี้เพราะมือปืนก็ถูกจับหมดแล้วแต่จะรับสารภาพหรือไม่นั้นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ยังไงเสียก็อย่าลืมเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นเครื่องเตือนใจด้วยเรื่องหนึ่งนะครับว่า อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเพราะมันจะจนใจเอง ครับ นี่ก็คือเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ